สวัสดีครับผม พบพ้อช่องพ่อใหญ่หลอดคือเก่าพี่น้อง นะครับ บรรยากาศ เห็นสิถ่ายคลิปเดียวมันสิยาวโพดพี่น้อง สิถ่ายคลิปนี่บ่ยาวหรอกครับ คลิปนี่สั้นๆ ครับ ครับผม ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง เอาละ เบิ่งมะเขือเทศครับพี่น้อง กำลังสิแตกหน่วยครับเนี่ย ดกบ่คักครับพี่น้อง ครับ กำลังงามๆ ครับ มะเขือเทศพี่น้อง กัดขาพี่น้องเอ้ย เฒ่ามาย่างใกล้สิบ่ไหวแล้ว นี่นะครับ มะเขือเทศพี่น้อง หน่วยใหญ่ กำลังใส่ตำบักหุ่ง ผู้บ่มักก็สิว่าอ่อนโพด พ่อใหญ่หลอดมักซ้ำนี่ครับ มะเขือเทศนี่ครับ ส้มดีเด้อพี่น้องซ้ำนี่ คันแม่นบักขาวบักนาว คันแม่นบักขามบักนาวเนาะพี่น้องเนาะ บ่นบักขาว บักขามก็บักนาวซ้ำ หน่วยซ้ำนี่กำลังหาวเลยครับนี่ แต่เป็นบักม่วงก็กำลังเข้าแก่นนะพี่น้องนี่ ใส่ส้มดีเป็นหยังครับ ครับ บ่ตัดต่อดอกพี่น้อง บาดค้านตัดต่อดอก ตัดต่อไปกับเฮ็ดคลิปไปหลายๆ เหรียญขึ้น บ่สมตัดต่อ ตัดต่อก็เหรียญก็ลดลง ถ่ายมั่วๆ ไปเลย เอาแบบสบายใจเลย ดีกว่า เขากองก้นอยู่ก็ยอดวิวก็ขึ้นบักหลายดอก ขนาดเขากองก้นใส่กล้องซื่อๆ ก็ได้ เจ้าของเฮ็ดสิตาย ย้านตั้งแต่บ่ปฏิบัติตามกฎชุมชน ย้านหลาย เหรียญก็หาย ยอดวิวก็บ่มี บัดซุมกองก้นก้นมันมาซั่น โอ้ย แทงเหล้าให้กิน ขวดเหล้าหลุดมือแตกพัวโลดก็ยังวิวขึ้นยังขึ้นอยู่ ห้ามเฮาบ่อยากให้เฮาอันนั้นบ่ คืออันกฎชุมชนนี่ เอาเด็ดขาดเลย เซาปิดก็ปิดโลด ช่องพ่อใหญ่หลอดบ่งึดซ้ำซุมื้อนี้ เซาอยากเฮ็ดแล้ว เบื่อหน่าย อันปิดก็สิบ่เบิ่งเลย เว้าซื่อโลดคู่มื้อนี่ คันปิดช่องพ่อใหญ่หลอดบ่ พ่อใหญ่หลอดบ่เบิ่งจักเทื่อก็ได้ ซุมอยู่ในยูทูบ ไปเบิ่งอยู่เฟซบุ๊ก มีเบิด หนังอิหยังก็เบิด นอนเบิ่งบ่ได้เฮ็ด เสียเวลามาเฮ็ด เมื่อย ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าก็ไปเฮ็ดงาน ลงคลิปไปแล้วก็เบิ่งแล้วก็ปิดโลด ยูทูบก็ได้ คันมีอันที่อยู่ก็บอกแหน่ สิส่งข้อความไปบอกนำว่าขอบคุณบักหลายๆ พร้อม ขอบคุณยูทูบที่ปิดช่องผม ผมสิว่าจั่งซี้ล่ะ ตะกี้รักอยู่ I love you อยู่ตะกี้พี่น้อง แต่ว่าคู่มื้อนี่บ่ You fuck I fuck you <laughs> หลายหลายช่อง ถ้าเจ้าตั้งใจเฮ็ดแหม คลิปแหมพี่น้อง บ่ทันผ่าน ตั้งใจเฮ็ดหลายช่องอยู่เด้ ซุมเป็นหมู่ผม บัดผ่านแล้วบ่เห็นเขาเจ้า 2 อาทิตย์จึงลงคลิปเทื่อหนึ่งก็มี เจ้าเบื่อหน่ายก็บ่จักพี่น้อง นี่ครับ บักถั่วก็งามพี่น้อง นะครับ ไปเรื่อยพี่น้อง นะครับ ครับผมแค่นี้แหละครับพี่น้อง เบิ่งผักไปนำ เบิ่งฟังพ่อใหญ่หลอดจ่มไปนำครับ ครับผมแค่นี้แหละครับ คันมักกะบ่กดไลค์กดแชร์ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง โฆษณาพ่อใหญ่หลอดก็สิบ่เอาลงในบาทที่ต่อไป สิเอาลงแต่คลิปให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ แม่นลงไปก็บ่ได้อิหยังกะด้อดอก เก็บเงินสลึงดีกว่าเงินอันนั้นครับ เพราะว่าเก็บเงินสลึงใส่ปุกเฮานี่มันบ่เสียไปไส อันเก็บเงินเหรียญเงินอัน มื้อนี้ขึ้น 10 เหรียญ มื้ออื่นเสียไป 5 เหรียญพี่น้อง ครับผมแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ